สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วันที่แปดมิถุนายนนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นวันที่ วันที่เราเกิดนะคะ ซึ่งปีนี้เราก็อายุ สิบหก แล้วนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเรามีสอบคณิตมี present งาน แล้วก็มีรับน้องนะคะ แล้วก็เป็นวันเกิดที่สดใสมากๆเลย ตอนนี้ก็ประมาณประมาณแบบว่า หกโมงห้าสิบแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะไปโรงเรียน ซึ่งตั้งแต่เรียนมาวันนี้เป็นวันแรกที่แบบว่า ออกจากบ้านเช้ามากๆ เปิดวันเกิดด้วยกันดีมากค่ะ
ปกติทุกวันเราจะไปโรงเรียนโดยแท็กซี่นะคะ นั่งแท็กซี่จากบ้านไปที่รถไฟฟ้า แต่ว่าวันนี้เหมือนจะสายไปหน่อยเลยหาแท็กซี่ไม่ได้เลย และเนื่องจากเราหาแท็กซี่ไม่ได้นะคะ แล้วมันก็สายแล้ว วันนี้เราก็เลยงั้นๆไปโรงเรียนกันค่ะทุกคน ค่ะ และเราก็มาถึง บี ที เอส อย่างปลอดภัยนะคะ และที่เห็นก็คือพยายามจะซูมให้ทุกคนเห็นแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ แต่มันได้แค่นี้ และอย่างที่รู้กันนะคะว่าวันนี้เป็นวันเกิดเรา และเราก็ไปโรงเรียนตามปกติค่ะ ทำตัวปกติทุกอย่าง แต่ที่ไม่ปกติตั้งแต่เช้าก็คือเพื่อนของเราเองค่ะ เพื่อนของเราทำตัวไม่ปกติตั้งแต่เช้าแล้ว จนถึงตอนเที่ยงก็ยังคงไม่ปกติ เราไม่รู้เลยค่ะว่าเพื่อนจะเอาเค้กมาแฮปเรา แต่ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ และหลังจากเป่าเค้กเรียบร้อยแน่นอนค่ะ เราก็มาถึงช่วงของการที่รอคอยก็คือการกินเค้ก และแน่นอนว่าเป็นการกินเค้กที่วุ่นวายมาก เพราะทุกคนมาจากต่างสายกัน แล้วมันจะแบบว่าทุกคนมีเวลาว่างไม่ตรงกัน แล้วมันจะวุ่นวายสุดๆอย่างที่เห็นในคลิป แต่พอมานั่งตัดคลิปตอนนี้ก็คือก็น่ารักดีเหมือนกัน แล้วก็มาถึงช่วงของการเปิด skill การตัดเค้กค่ะ ที่เหมือนจะดูเละแต่ก็อร่อยนะคะทุกคน ตัดเค้กเสร็จก็กินเค้กกันค่ะ พรุ่งนี้อย่าลืมไปเช็คน้ำตาลในเลือดกันด้วยนะคะเพื่อนๆ
ทุกคนหลังจากกลับจากโรงเรียนวันนี้เราก็มาซื้อของให้น้องเพราะว่าพรุ่งนี้มี รับพระเกี้ยวนะคะ แล้วก็เราลืมถ่ายไว้ค่ะ แต่ว่าได้ของมาแล้ว นี่ กลับบ้านกันค่ะ
พอกลับมาถึงบ้านนะคะ ท้องฟ้าก็มืดมากมนฝนกำลังจะตก แต่เราก็สู้ชีวิตค่ะ เพราะว่าเมื่อตอนเที่ยงกินเค้กไปเยอะมากแล้วรู้สึกว่าอยากกินอะไรเปรี้ยวๆนะคะ ก็เลยมาเดินงานนี้ค่ะ แล้วก็มาซื้อมะม่วงกินกัน มาถึงพอดีเพราะว่างานเขากำลังจะปิดแล้วพอดีเลย หลังจากที่ได้ของกินแล้วนะคะ แล้วก็เตรียมตัวกลับบ้านกันค่ะ